ทุกคนครับถ้าได้ฟังทำนอง solo ในรูปแบบนี้ก็จะนึกถึงเพลงลูกทุ่งหมอลำนึกถึงการเล่นพิณของเครื่องดนตรีของทางภาคอีสานใช่ไหมครับแน่นอนฮะนี่คือกีตาร์โปร่งไม่ใช่พิณนะครับไม่ได้มี3สาย2สายแต่มี6สายแต่เราสามารถที่จะใช้เทคนิคลูก solo เนี่ย เพื่อที่จะให้ได้เสียงแบบแนวบ้านๆแนวลูกทุ่งแบบนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อแนะนำเรื่องนี้กันนะครับด้วยเทคนิคการตบสายเกี่ยวสายนะครับหรือว่า hammer on pull off แบบต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็ว ผมนั้นเล่นใน A minor นะครับทุกคน โน้ตที่ผมใช้ก็มาจาก A minor pentatonic นอกจากเทคนิคเรื่องของการตบสายเกี่ยวสายที่ต่อเนื่องอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยทุกคนพยายามทำความเข้าใจเรื่องของสเกลด้วยนะครับว่า ดนตรีหรือว่าสำเนียงแนวนี้มันจะใช้ minor pentatonic มันถึงจะออกมาได้กลมกลืนกันนะครับถ้าไปใช้สเกลอื่นโหมดอื่นเนี่ยผมลองใช้แล้วนะฮะ มันจะไม่ออกแบบว่าเป็นลูกทุ่งเป็นอะไรสักเท่าไหร่มันจะออกเป็นต่างประเทศไปซะนะฮะดังนั้นทุกคน ต้องจำนะครับว่า A minor เนี่ยเรามีโน้ตอะไรบ้างก็มีโน้ต A นะครับโน้ต C โน้ต D โน้ต E โน้ต G เน้น5ตัวไว้ก่อนเพื่อความเข้าใจง่ายๆแต่ถ้าเก่งแล้วเนี่ยจะเอาโน้ตนอกสเกลมาใส่ไม่เป็นไรนะครับตอนแรกจำแค่ว่ามี A มี C มี D มี E แล้วก็มี G เนี่ย ทีนี้ไอ้ตบสายเกี่ยวสายรวดเร็ว hammer on pull off เนี่ยก่อนที่จะไปรวดเร็วได้ต้องทำให้ได้ช้าๆซะก่อนอย่างนี้ อย่างนี้นะครับก็คือ มันจะอยู่ในระหว่างเฟสที่5ถึงเฟสที่8นะครับกลุ่มโน้ตที่ผมเลือกมาเป็นแบบฝึกหัดในคลิปนี้นะครับเฟสที่5ถึงเฟสที่8 5 6 7 8นะ เอาง่ายๆว่าฝึกจากสาย1ก่อน นิ้วชี้ประจำการบนสาย1เฟสที่5แล้วก็นิ้วนางแต่ถ้าบางคนนิ้วสั้นนิ้วนางเอื้อมไม่ถึงเอานิ้วก้อยก็ได้ครับมาเล่นสาย1เฟสที่8 2เนี่ยนะฮะ2โน้ตเนี่ยอย่างนี้ตอนแรกดีด แล้วก็โตะ แล้วก็เกี่ยว อย่างนี้นะครับ ดีดแล้วก็ตบเกี่ยวดีดตบเกี่ยวดีดดีดตบเกี่ยว สาย2เหมือนกันครับ5กับ8ดีดตบเกี่ยว สาย3 5กับ7สาย4 5กับ7สาย5 5กับ7สาย6 5กับ8อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าชี้กับนางถึงก็ใช้ชี้กับนางแต่ถ้านางไม่ไหวก็เอาก้อยนะฮะ อย่างนี้ครับทำต่อเนื่องมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ไล่ลงไป ทำต่อเนื่องขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจาก1 2 3 4 5 6 6 5 4 3 2 1ตรงนี้นะครับไล่ลงไป ทีนี้เมื่อได้แบบนี้ความยากเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือแบบที่2ก็คือ ประจำการชี้อยู่บนนิ้วชี้เนี่ยอยู่บนสายอยู่บนเฟสที่5เหมือนเดิม ทีนี้เราเอานิ้วก้อยหรือว่านิ้วนางเนี่ยมาวางบนเฟสที่8เลยนะดีด แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ดีดแล้วก็เกี่ยว แล้วก็ดีด อย่างนี้ นะครับ ถ้าทำช้าๆนี่มันจะไม่ใช่สำเนียงที่เป็นลูกทุ่งสักเท่าไหร่ผมถึงได้บอกว่า ถ้าเกิดว่าคล่องมือปุ๊บเนี่ยจะต้องทำให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เห็นไหม คือเทคนิคของการปัดเนี่ยทุกคนต้องปัดนิ้วทิ้งลงข้างล่างครับ ไม่ใช่ว่ายกออกอย่างเงี้ยมันจะไปมีเสียงนะมันมีอยู่แต่มันจะไม่ได้ดังสักเท่าไหร่ยิ่งเป็นกีต้าร์โปร่งไม่เหมือนกีตาร์ไฟฟ้าไงปัดลงข้างล่างนะครับเกี่ยวลงข้างล่าง อย่างเงี้ย สาย2เหมือนกันนะครับสาย2ก็ยังคงเป็น5กับ8สาย3ก็5กับ7เหมือนเดิมเหมือนแบบหัดแรกครับ อย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมฮะ ดีดเฟสที่8ก่อนแล้วก็ดีด อย่างนี้ นะครับ เมื่อคล่องเสร็จปุ๊บเนี่ยลองเอา2สายมาผสมกัน สลับขึ้นสลับลงมันจะเป็นประมาณนี้ เมื่อ2 3เมื่อ1 2ได้ก็เพิ่ม3เข้าไป เมื่อคล่องเสร็จปุ๊บท้าทายตัวเองด้วยการ เพิ่มโน้ตเข้าไประหว่างแบบฝึกหัดที่ผมสอนนะครับ แค่นี้ก็จะได้กลิ่นของความเป็นบ้านๆทางแถบอีสานนะครับลูกทุ่งได้แล้วนะครับด้วยเทคนิคง่ายๆเพื่อนๆทำ A minor คล่องแล้วอย่าลืมนะครับต่อยอดไปทำบน B minor เลื่อนลงมา หรือต่อยอดเป็น G minor เลื่อนขึ้นไป2ก็จะได้เป็นการ ฝึก position ต่างๆนะครับทำให้เรามีความแม่นยำไปทั่วคอเลยนะครับ